สวัสดีค่ะ ง่ายและอร่อยกับ ChefMoay วันนี้เป็นเมนูเต้าหู้ทอดสอดไส้กระเพราหมู เต้าหู้ทอดหอมๆสอดไส้กระเพราหมู กับเทคนิคการผัดหมูให้นุ่มและแห้ง เป็นเมนูสำหรับงานค็อกเทลเก๋ๆหรือจะเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ สับกระเทียมหยาบๆนะคะ ใช้พริกขี้หนูแดงเพื่อเพิ่มสีสัน และใช้พริกขี้หนูสวนเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ หั่นเต้าหู้แบบเบามือนะคะ ให้ทอดเต้าหู้ด้วยไฟกลางเลยนะคะ เวลาทอดให้ตักน้ำมันราดจะทำให้เต้าหู้พองสวยค่ะ ใบกะเพราทอดแค่เปลี่ยนสีบางส่วนพอนะคะ เราจะได้กะเพราที่สีเขียวสวย ถ้าทอดนานกว่านี้กะเพราก็จะออกเป็นสีเหลืองไม่สวยค่ะ เตรียมไข่เจียวใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ตีไข่จนเข้ากันดีเลยค่ะ ควักไส้เต้าหู้ออกนะคะ เตรียมไว้สำหรับสอดไส้กะเพราหมูค่ะ ใส่น้ำมันแค่นิดหน่อยพอนะคะ ใส่ไข่ลงไปทอดจนเหลืองดีเลย ตัดไข่เป็นชิ้นๆตามชอบได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่หมูสับลงไปผัดให้สุกประมาณ 70% นะคะ เสร็จแล้วพักหมูไว้ก่อน เป็นเทคนิคในการทำให้น้ำในหมูไหลกลับเข้าไป ทำให้หมูนุ่มขึ้น และไม่เป็นน้ำแฉะๆเวลาผัด ใส่น้ำมันลงไป เจียวกระเทียมแล้วก็พริกจนหอมเลยนะคะ ใส่หมูลงไปผัดจนสุกเลยนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยอเมซซอส แค่ใส่ก็อร่อยเลย สำหรับท่านที่ไม่ถนัดในการปรุงรสนะคะ สำหรับท่านที่ยังชินกับการปรุงรสแบบเดิมๆ สามารถดูสัดส่วนเครื่องปรุงได้ในคำอธิบายคลิปนะคะ ใส่ใบกะเพราผัดพอสุกก็เป็นอันว่าเสร็จใช้ได้แล้วนะคะ นำกะเพราหมูยัดใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้ได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูน่ารักน่ารัก เต้าหู้ทอดสอดไส้กะเพราหมูค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับการทำอาหารอร่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาออกคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ